Nothing ever keeps you safe for sure. No one ever dug down so far.
ครับสวัสดีครับและตอนนี้อยู่กับผมนะครับที่รายการพาเพลินรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมทุกช่วงทุกวัยทุกที่ทุกซอกทุกมุมในรั้วสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับและวันนี้ครับหลายคนอาจมีคำถามเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนเริ่มเรียนจบกันแล้วฉันจะไปทำอะไรต่อดีนี่ฉันจะทำงานเลยดีไหมหรือว่าฉันจะไปเรียนโทต่อเป็นความคิดที่ดีนะครับสำหรับหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยการเรียนการศึกษาต่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญบางทีเดี๋ยวนี้นี่ปริญญาตรีนี่เอาไม่อยู่ในอาชีพการงานวันนี้ผมจะพาไปแนะนำผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชายคนนี้เขาเป็นตัวแทนของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเท่านั้นยังไม่พอครับเขาเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ได้ทุนไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นชายคนนี้เขาอยู่ที่คณะไหนคณะนี้ครับสถาปัตยกรรมศาสตร์เขาเรียนสถาปัตยกรรมศาสตร์หลักครับ และอยากไปเห็นหน้าเขาแล้วใช่ไหมครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาจะเป็นคนยังไงหน้าตาจะหล่อหรือเปล่าแต่ผมได้ยินมาครับว่าเขาหล่อมากครับผมสาวหลายคนน่าจะลุมกรี๊ดเขาอยู่กันทีเดียวเดี๋ยวไปพบเจอเลยครับไปเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอม
ชื่อบอมครับชื่อทินกฤต กลิ่นหวลครับเรียนสาขาสถาปัตยกรรมและการวางแผนปี 5ครับ
อ๋อเป็นก็คือเรียนสถาปัตย์หลักป่ะพี่หรือว่าอ๋อปี
ใช่ครับ
5แล้ว
ใช่จบแล้ว
ที่อยากเรียกมาคุยเรียกมาสัมภาษณ์วันนี้ก็เรื่องที่ได้ทุนไปเรียนที่ต่างประเทศใช่ไหมพี่เดี๋ยวช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงเรื่องทุน
ฮะ ครับ ได้ครับ ก็ทุนที่ได้ก็คือทุนจาก มูลนิธิ Okazaki Kaheita International Scholarship Foundation นะครับที่ ซึ่งเป็นทุนที่มาจากสายการบิน ANA ซึ่งเป็นมูลนิธิที่เขาจะให้ทุนสำหรับนักศึกษาต่างชาติแถวแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียตะวันออก ในประเทศต่างๆที่จะไปศึกษาต่อในปริญญาโทในประเทศญี่ปุ่น
ก็คือที่ไปศึกษาต่อนี่ก็เป็นทางด้านของสถาปัตย์
ทางด้านสถาปัตย์
โดยเฉพาะเลย
ครับอ๋อคือทางทุนเขาให้ในคณะไหนก็ได้แต่ว่าเขาจะจำกัดให้5มหาวิทยาลัยที่สามารถสมัครได้ก็คือจุฬาธรรมศาสตร์เชียงใหม่เกษตรแล้วก็ที่ลาดกระบัง
อ๋อพี่ก็ได้เป็น
ตัวแทน
ได้โอกาสเป็นตัวแทนหนึ่งในนั้นคือ
ใช่ ครับ
อยากรู้ว่าที่มาจุดเริ่มต้นคือมันมาได้ยังไงครับทุนนี้ ว่าเราไปหาเองหรือว่าเขามาติดต่อหรือว่ายังไง
อ๋อทุนนี้ประชาสัมพันธ์ผ่านมาทางส่วนวิทยาสัมพันธ์ของลาดกระบังนะครับแล้วพี่ก็ แล้วทางวิทยาสัมพันธ์ก็ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ในมหาวิทยาลัยอีกทีหนึ่งแล้วพี่ก็สมัครไปทางวิทยาสัมพันธ์
อืม อ๋อแล้วเขาก็รับ
ครับ
เข้าไปแล้วทำยังไงต่อป่ะครับหรือว่า
ก็ตอนแรกก็สัมภาษณ์กับส่วนวิทยาสัมพันธ์นะครับแล้วพอทางส่วนวิทยาสัมพันธ์เห็นชอบว่าโอเคส่งนักศึกษาคนนี้ไปสมัครได้เขาก็จะส่งไปให้ทางมูลนิธิทำการสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งซึ่งก็จะเป็นคณะกรรมการจากประเทศญี่ปุ่น มาสัมภาษณ์เราเป็นภาษาอังกฤษ
ตื่นเต้นชัวร์เลยพี่ตอนสัมภาษณ์ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมาก
เขาก็จะแบบว่าแล้วเขาทดสอบเราทางภาษาไหมหรือว่าคือเราอย่างเงี้ยเราไปญี่ปุ่นเงี้ยเราต้องแบบมีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
อืมจริงๆแล้วไม่จำเป็นเขาให้ เปิดโอกาสให้นักศึกษา ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยมีความสามารถ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็มีความสนใจในการศึกษาต่อในที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะให้โอกาสเราไปเรียนแล้วก่อนหน้าที่จะไปเรียนเขาก็ ให้โอกาสเราไปเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นได้ดี ได้อย่างสะดวก
มีเวลาหนึ่งปีใช่ไหมฮะหนึ่งปีก่อนที่เพราะว่าอย่างพี่ก็คือไม่ได้ศึกษาต่อเลยคือเว้นไปหนึ่งปีซึ่งหนึ่งปีนั้นก็คือการ
ครับ
ฝึกภาษาเรียนภาษาก่อนแล้วก็
เรียนภาษาใช่
หาที่เรียนใน
หาที่เรียนเพราะว่าทุนเป็นทุนให้เปล่า เราสามารถสมัครเรียนที่ไหนก็ได้ที่ญี่ปุ่น
ซึ่ง เรื่องค่าใช้จ่ายอะไร คือเขาให้เป็นค่าการศึกษาเท่านั้นใช่ไหมครับหรือว่า
ก็ทุนก็จะครอบคลุมหลายๆอย่างนะครับครอบคลุมเรื่องค่าเรียนแล้วก็ค่าสอบทั้งหมดเกี่ยวกับการเรียนของเราแล้วก็สนับสนุนค่า ใช้จ่ายในการอยู่อาศัยในญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ค่าเครื่องบินด้วย
อืม
รวมถึงมีโอกาสได้ไปเป็น เหมือนกับทูตเยาวชนคนหนึ่งจากประเทศไทยไปทำกิจกรรมต่างๆกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่น
โอ
อืม้
ถือว่า นอกจากไปเรียนแล้วก็ยังได้เป็นตัวแทนอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่
นี่รับงานหนักเลยนะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็อยากรู้ว่า มันจะมีโอกาสอย่างนี้เข้ามาบ่อยๆไหมสำหรับแบบบางคนที่แบบเอ้ยอยากไปเรียนญี่ปุ่นบ้างเหมือนกันหรืออยากแบบได้ทุนนี้บ้างเหมือนกันเนี่ย
ครับ
พวกนี้มันเขามีมาทุกปีป่ะครับหรือว่า
ครับทางทุนจากมูลนิธินี่เขาจะ แบ่งไปหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จีน อะไร เงี้ยครับก็บางปีก็จะมีทุนจากมูลนิธิมาถึงไทยบางปีก็จะไม่มีแต่ว่าก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้รับโอกาสจากทุนนี้ก็ ติดต่อ ติดตามข่าวสารจากวิทยาสัมพันธ์ก็แล้วกัน
อ๋อโอเคครับก็คือข่าวสารก็จะมีมา
ครับ ใช่
เรื่อยๆ อยากถามถึงแบบความรู้สึกหลังจากที่แบบว่า ตอนที่เขามีทุนมาเนี่ยพี่แบบส่งไปนี่คือตั้งใจว่าเอ้ยฉันต้องได้ไปแน่หรือว่าแบบ ขำๆส่งไปทองลองขำๆ
คือมันเป็นโอกาสที่ดีถ้าเราได้ทุนนี้นะตอนแรกที่เราตั้งใจไว้แต่ว่าก็เผื่อใจไว้เหมือนกันเพราะว่าทุนเนี้ย รับนักศึกษาจาก5มหาวิทยาลัยทั่วประเทศที่แบบเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศเราถูกปะก็น่าจะมีคนเก่งเยอะแยะเลยที่สมัครมา
อืม เขาเอาแค่
คนเดียว
จาก5มหาวิทยาลัยเอาแค่คนเดียว
ใช่
อืมก็คือเขาก็คัดผ่านการสัมภาษณ์อย่างเดียวครับหรือว่ามีการทดสอบอย่างอื่นด้วย
มีสัมภาษณ์แล้วก็ทดสอบเขียนเรียงความภาษาอังกฤษนิดหน่อย
อ๋อ ก็คือพี่เป็นตัวแทน1ใน5
ใช่ครับ
หลังจาก ประกาศผลออกมารู้สึกความรู้สึกเป็นไงพี่
ก็ตกใจ <chuckles> ตกใจเออประหลาดใจเหมือนกันไม่คิดว่าเราจะได้แต่ก็
ตกใจ
เราทำเต็มที่แล้วตอนที่สัมภาษณ์
อืม
ก็รู้สึกดีที่มันสัมฤทธิ์ผลแบบนี้
ภูมิใจพ่อแม่ก็ดีใจ
ภูมิใจภูมิใจเราก็ภูมิใจเราได้เป็นตัวแทนของคณะสถาปัตย์แล้วก็ของลาดกระบังแล้วก็ตัวแทนประเทศด้วยที่ได้รับทุน
อืม ผมว่าเชื่อว่าหลายคนแหละที่แบบว่า มีความคิดอยากจะไปเรียน ต่อ
ครับ
ปริญญาโทหรือว่าอยากที่จะ ไป ใช้ชีวิตต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ มีคำแนะนำอะไรถึง คนอื่นๆไหมครับ
คำแนะนำเหรอในการเรียนต่อต่างประเทศที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาอังกฤษ นะครับนอกจากภาษาอังกฤษแล้วก็คือความมั่นใจเพราะว่าการสัมภาษณ์เพื่อที่จะรับทุนการศึกษาต่างประเทศเนี่ยความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม
ในการสัมภาษณ์แล้วก็ ตอนที่สัมภาษณ์ก็นำเอาความรู้กับประสบการณ์ถ่ายทอดให้เขาได้รู้ว่าเรามีความสามารถ อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม
<chuckles>
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอันนี้คือพี่บอมพี่ทินกฤตที่ได้ ทุนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นแล้วครับผม
ครับ
นี่คือชายผู้เป็นตัวแทนของประเทศ <laughs> คนหนึ่งครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ และถือเป็นอีกหนึ่งความน่าภาคภูมิใจของสถาบันเราเลยนะครับสำหรับพี่บอมทินกฤต ผู้ชายคนนี้เรียกได้ว่าหลังจากคุยแล้วผมรู้สึกได้ถึงความ เขาเป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจมากๆดูจากแววตาและคำพูดของเขาแล้วเขาต้องเป็นคนที่เก่งมากๆแน่นอนถ้าเขาไม่เก่งเขาไม่สามารถเป็นตัวแทนของประเทศได้หรอกครับและวันนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่บอมทินกฤตแล้วหลายคนคงได้กำลังใจ หรือได้ทิศทางในการหาช่องทางในการไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศครับ แล้วผมเชื่อว่าทุนการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีน้อยๆครับ บางทีอาจจะไม่ใช่ทุนเดียวกับพี่บอมมันก็ยังมีทุนอื่นที่จะสามารถพาเราไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศได้ หลายคนบอกเฮ้ย การศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะฉันไม่มีเงิน ประเทศไทยเราเนี่ยมีทุนที่จะสนับสนุนการศึกษา และแน่นอนครับ มหาวิทยาลัยของเราก็ต้องสนับสนุนเรื่องการศึกษาอยู่แล้ว ติดตามครับ ติดตามข่าวสารได้ครับ อย่างที่พี่บอมบอกว่าติดตามข่าวสารที่ทิศทางไหน ขอจบรายการพาเพลิน ไปไว้เท่านี้ครับ ขอยินดีกับพี่บอมด้วยครับ ที่เป็นหนึ่งในตัวแทนของประเทศไทยครับผม แล้ววันนี้รายการพาเพลินขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ